มูลนิธิคึกฤทธิ์ ประธานก็คือ
ค่ะ
ประธานก็คือ
ประธานคือ
หม่อมราชวงศ์ปรีดิยาธรเทวกุลหม่อมอุ๋ย
จำได้ไหมชื่อนี้ เคยเป็นทีมเศรษฐกิจมาก่อนไง
ไม่ต้องถามว่าผมจำได้ไหมผมถามว่าคุณจำอะไรได้บ้าง
<laughs> อืม
คุณจำอะไรได้บ้าง
จำไม่ค่อยได้ค่ะ ช่วงนี้กำลังตื่นเต้นกับเขาจะฟอร์มครม.ได้หรือเปล่า ลุ้นค่ะ อืม
มูลนิธิคึกฤทธิ์ประธานก็คือหม่อมอุ๋ยหม่อมราชวงศ์ปรีดิยาธรเทวกุล
ค่ะ
จะจัดบิ๊กอีเวนต์ในวันจันทร์ที่
ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ตั้งแต่บ่ายสองไปจนถึง สี่โมงเย็นค่ะ สถานที่จัดงานก็สถาบันคึกฤทธิ์ซอยงามดูพลีนั่นเองนะคะ
เป็นเรื่องของการอภิปรายในหัวข้อ
ปัญหาเศรษฐกิจที่รอรัฐบาลใหม่ ดูวิทยากรนะ
ผู้ร่วมอภิปรายผมเฉยๆ แต่ผมสนใจผู้ดำเนินรายการ
ก็คือประธานกรรมการมูลนิธินั่นแหละค่ะ
ประธานกรรมการประธานมูลนิธิคึกฤทธิ์หม่อมอุ๋ยหม่อมราชวงศ์ปรียาธรเทวกุลกระโดดลงมาเป็นผู้ดำเนินรายการมาแย่งอาชีพผม
เป็นผู้ดำเนินรายการ เอาจะได้ถามตรงๆไง
ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ระดับปรีดิยาธรลงมาแย่งอาชีพผม
เป็นผู้ดำเนินรายการ อืม จริงๆระดับ
ดังนั้นดังนั้นกลบชื่อวิทยากรโดยสิ้นเชิง
อ้าวเหรอ จะได้ถามตรงประเด็นไง เพราะว่ารู้เรื่องกูรู้เรื่องเศรษฐกิจอยู่แล้วก็ถามมือเศรษฐกิจก็ต้องให้คนที่รู้เศรษฐกิจ
ผมรู้นะหม่อมอุ๋ยคิดอะไรอยู่
อืม คิดอะไรอ่ะ
ยืมปากชาวบ้าน
อืม
คุณชายคุณชายอย่าก๊อปปี้วิธีการของผมเลย
อืม ไม่บอกหน่อยเหรอวิทยากรเป็นใครอ่ะก็ต้องบอกไหม
อ่ะวิทยากรวิทยากรประกอบด้วย
ดรณรงค์ชัยอัครเสรณีแล้วก็ดรสุภวุฒิสายเชื้อ
ไฮไลท์อยู่ที่ดร.สุภวุฒิสายเชื้อ
ค่ะ
ต้องเข้าใจนะว่าดร.สุภวุฒิเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งกลุ่มแคร์กลุ่มแคร์ก็คือ
แคร์
think tank ของเพื่อไทยกลุ่มแคร์ก็คือ
เพื่อไทยคือ
มันสมองก้อนเบ้อเร่อเทอที่อยู่ข้างๆตัวอุ้งอิง
อืม
โอเค
ถูกต้อง
ครับ
คนที่สนใจก็ง่ายๆนะคะ เราเห็น คิว อาร์ Code ใช่ไหมคะ สแกน คิว อาร์ Code แล้วเดี๋ยวไปกรอกใน Google Form เขาก็จะมีบอกรายละเอียดตรงนั้น เราก็ไปกรอกตามนั้นแหละ แล้วเดี๋ยวเราก็จะสามารถที่จะเข้าไปรับชมได้โดยเฉพาะผ่านทางถ่ายทอดสดทาง Facebook Live ด้วยนะคะอืม
โอเค โอเค ก็ก็ก็แต่อย่างไรก็แล้วแต่ไม่เหมือนไป
ชมสดๆ
ไปฟังการอภิปรายด้วยตัวเองเพราะจะมีโอกาสได้ยิงคำถาม ผมว่า
เขาให้ถามใช่ไหม
ยิงคำถามไปที่วิทยากรเฉยๆ
ยิงคำถามไปผู้ดำเนินรายการ
ถ้าผม ถ้าผมมีโอกาสที่จะไปนะนะผมจะยิงคำถามไปที่ผู้ดำเนินรายการคนที่แย่งอาชีพผมคำถามแรกผมจะถามคุณชายแย่งอาชีพผมทำไม
ว่า อ๋อเหรอ
คำถามที่สองคุณชาย ทำไมยืมปากชาวบ้านคุณชายจะวิจารณ์อะไรจะเสนออะไรคุณชายเอาเลย
แสดงว่าวันนั้นน่าสนใจ
น่าสนใจไฮไลท์อยู่ที่คุณชาย
ต้องไปฟังไปฟังวิทยากรว่าจะถามอะไรใช่ไหมไปผู้ดำเนินรายการจะถามอะไรอืม
ไปดักคอแกเงี้ยแกจะด่าผมไหมเนี่ย
แน่นอน
แกรักผมจะตาย
รักมากด้วยอืม
ถึงที่สุด
จริงเหรอมั่นใจนะ <laughs>
อ้าวโอเค คิดดูสิครับ เราได้เห็นตัวจริงเสียงจริงมาทำหน้าที่แค่พูดดำเนินรายการไหมล่ะครับ
ก็น่าสนใจแล้วนะ
ครับ
แค่นี้ก็เร้าใจน่าสนใจแล้ว
รายการนี้สัญชาตญาณบอกว่าคุณชายอุ๋ยยืมปากชาวบ้าน
ต้องฟังคำถาม
ต้องฟังคำถาม
คำตอบยังไงไม่รู้แต่ให้ฟังคำถามไว้จะบอกทิศทาง
และที่สำคัญที่สุดนะ ต้องฟังตอนที่แกสรุป
อ๋อฟังคำถามก็ฟังสรุปเดี๋ยวเดี๋ยววิทยากรนี่ก็ระดับโอ้โห มือเศรษฐกิจนะอืม
ด้วยความเคารพนะด้วยความเคารพอาจารย์ณรงค์ชัยจะ speaking อย่างไรมองทิศทางอย่างไรผมเฉยๆก็ฟังแกมาหลายครั้งแล้วล่ะ
แล้วดรสุภวุฒิล่ะ
ดร.สุภวุฒิ ความน่าสนใจมีอยู่อย่างเดียว เพราะแกอยู่ในกลุ่มแคร์
อืมเพราะฉะนั้นทุกคำตอบ
นั่นแหละ มันอาจจะสะท้อนอะไรบางประการหรือเปล่า
ค่ะ
ความน่าสนใจอยู่ตรงนี้
อืม
โอเค
รอค่ะวันจันทร์นี้เอง
แต่เหนือสิ่งอื่นใดผมอยากจะรู้ผู้ดำเนินรายการ
จะถามอะไร
ในวันนั้นจะถามอะไรจะชงอย่างไรจะจะตะล่อมประเด็นอย่างไรและจะสรุปอย่างไรน่าสนใจตรงนี้แหละ
อืมโอเครอค่ะวันจันทร์นะคะสนใจก็นี่ Google Form อยู่บนหน้าจอให้แล้วนะคะ
หรือหรือไม่สันทัดถนัดยังยังอยู่ร่วมฝูงไดไดโนเสาร์ฝูงสุดท้ายฝูงเดียวกันกับหมาแก่ก็
สแกนไม่เป็นไปที่งานเลย
ก็ก็โทรก็โทรไปถามสถาบันคึกฤทธิ์เลยขอจองที่ก็เท่านั้นแหละจบ
เออ เออ
อยู่ซอยงามดูพลีกรุงเทพนี่เอง
ใช่ไม่ไกลไม่ไกลไปกันง่ายๆ
ใกล้ๆกับถนนสาทรโอเค
ค่ะ